สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมา ให้เห็นว่าเวลาเราเซตกลองเนี่ยมันจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยเซตกลองสำหรับงานทำดนตรีเล่นเป็นวงหรือเล่นสดเนี่ยนะครับก็คือกลองเนี่ยเราจะใช้ไมค์ไมค์ snare ตรงนี้นะฮะเข้ามาใกล้ๆนะฮะ นะเข้ามาใกล้ๆเลยตรงนี้ฮะ นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ Superlux นะครับสำหรับ snare โดยเฉพาะเลยนะ นะ ผมก็ไม่ได้ ตีกลองซ้อมจนเก่งนะฮะแต่ว่าพอตีได้หลายๆจังหวะมาตรฐานนะครับก็วันนี้ก็เป็นทำกลองให้พี่ๆเขานะฮะเพื่อจะเอาไว้เล่นไว้ซ้อมกันนะครับเสียง snare เนี่ยเราก็ใช้ไมค์เฉพาะของมันไล่มาตัวทอมเนี่ยนะฮะ นะหนังก็จะต้องอุดให้ด้านนิดนึง นะครับ สำหรับเจ้าไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ซึ่งจะต้องกดไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ ตอนซื้อมาคนซื้อก็ไปบอกเราว่าไมค์สองตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์อีกสองตัวนี้ก็จะเป็นไมค์เป็นไมค์แบบ dynamic ธรรมดานะฮะไมค์ snare กับไมค์กระเดื่องแล้วก็นะฮะนี่กระเดื่องนะฮะ เราก็จะใส่ไว้ข้างในนะฮะวิธีการเซตก็เลือกหนังแล้วก็ ไม่ให้หนังมันกระพือมากนะฮะแล้วก็เก็บ noise noise ทั้งหมดที่ตี ไม่ว่าจะเป็นแข กองทอมที่จะต้องไม่มีเสียงรบกวนไปจากตัวอื่นเวลาตีนะครับ นะครับ ไมค์สองตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์นะฮะเราก็จะทำการ pan ตัวนี้เหมือนจำลองว่าคนอยู่ข้างหน้ามองเข้ามาเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ขวาขวามือของคนที่นั่งมองเราตัวนี้ก็จะ pan ออกไปทางซ้ายมือของคนที่นั่งมองเราขึ้นมาบนเวทีนะครับสำหรับกองถังตัวนี้หรือ floor tom เนี่ยฮะ เราก็จะ pan ไปสุดเลยนะครับพร้อมกับ riding scene ตัวนี้นะ นะครับ นะเสียงทุกอย่างก็จะเงียบกริบ นะครับเมื่อเราเซตได้อย่างนี้เนี่ยไมค์ ที่อยู่บนเวทีเนี่ย เจ็ดอย่างน้อยห้าถึงเจ็ดตัวนะอาจจะมี overhead tank อยู่สองตัวในนี้เพื่อจะแยกให้เกิดอ่า room reverb สำหรับกลองออกไปอีกนะครับ แต่เราก็ไม่ใช้เราก็ใช้แค่นี้ก็คงน่าจะพอนะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์ดนตรีที่ ทุกตัวคือหน่วยเสียงของเสียงเคาะหรือ beat นับหรือ percussion หรือการส่งทั้งหมดนะครับ แล้วกลองเนี่ยจะเป็น อุปกรณ์ดนตรีที่ใช้ไมค์เยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เก็บ noise ของสัญญาณรบกวนที่ตีแล้วก็พือไปหาหนังตัวอื่น นะวิธีเก็บการกระพือของหนังเนี่ยก็จะมีหลายๆวิธีนะฮะก็อาจจะมีตัว แผ่นรองนะฮะหน้าหนังกลองตัวนี้ก็ตัดเป็น รูปโดนัทเนี่ยก็เอาวางกลมๆนะฮะ ก็แปะติดเข้าไปแต่อีกวิธีง่ายๆก็คือใช้ยางไวนิลอะไรต่างๆนี่นะฮะเนี่ยฮะ ตัวไหนมันเวลามันกระพือไปตัวนี้ก็จะติดเยอะหน่อยเพราะว่าหนังกลองมันค่อนข้างเก่าแล้วมันก็จะกระพือนะฮะแล้วก็ใช้ยางไวนิลที่เป็นแผ่นไวนิลอาจจะเป็นพื้นรองเท้าเก่าๆหรือไปซื้อมาก็ได้ที่มันใหม่นะที่ซึ่งจริงผมก็ซื้ออันใหม่มานะครับมันก็ลบ ลบเสียงกระพือออก นะตีมันก็จะไม่มีเสียงกระพือตัวอื่น นะครับตัวนี้ นะซึ่งไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ย มันก็จะดีอย่างก็คือเขาจะมี ระยะห่างในการดูดเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในรัศมีของเขาแล้วปุ๊บเนี่ย เสียงอื่นก็จะเข้ามายากนะฮะ แต่ถ้าเป็นไมค์ร้องเนี่ยไมค์ dynamic เนี่ยเสียงแหลมเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาง่ายนะครับซึ่งเอามาใช้เจาะกลองเนี่ยมันก็ เก็บ noise ต่างๆไม่ละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิธีติดตั้งนี้ก็จะมีเฉพาะ เซตไมค์กลองของมันก็ ตัวทอมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หรือบองโก้อะไรก็แล้วแต่ก็จะใช้ไมค์เป็นแบบคอนเดนเซอร์ซึ่งจะมีรัศมีการรับสัญญาณเนี่ยมันจำกัดนะฮะซึ่งทำให้มันไม่มีเสียงกวนไปหาตัวอื่น นะครับเวลาเราบันทึกไกลๆลองไปบันทึกไกลๆนะเดี๋ยวจะตีให้ดูนะมันก็ ถ้าเราเอาไมค์ที่มันเป็น ไม่ใช่เฉพาะไมค์ของกลองเนี่ยหัวคว่ำเข้าหาหนัง snare เนี่ยเสียง hi-hat มันจะเข้ามารบกวนจนหนักเกินไปนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไมค์เฉพาะเนี่ยก็บางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไมค์จ่อ hi-hat ก็ได้หรือ scene นี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ นะครับก็จะได้น้ำหนักที่พอดีไม่ซัดจนเกินไปเวลาเราส่งไปที่ scene นะครับ นะครับแต่ถ้าใกล้ๆเนี่ยมันก็จะดังมากกล้องกล้องเนี่ยมันจะเปี้ยงเข้าเต็มกล้องเลยต้องไปอยู่ไกลๆครับ ครับขอบคุณมากก็คงโชว์ให้เห็นเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็เราจะใช้สายแบบ multi-core นะครับ ก็จะมีหลายหัวนะครับ แล้วต่อเข้า mix set ไปเลยนะครับ ซึ่งเสียง snare เนี่ยมี trick อยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะให้มันมีความชัดลึก ซึ่งก็คือเราในตัวเอฟเฟกใน mix เนี่ยเราจะปรับเอฟเฟกให้มันอยู่ประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะก็คือเร่งไม่ถึงหนึ่งนะฮะให้มีเสียงหางนิดนึง นะครับ นะครับ นะถ้าไม่มีมันก็จะแห้งเกินไป ขอบคุณครับ
แกงไทย